ผู้ว่าสมุทรสาครปรับแผนใหม่ตรวจโควิดต่างด้าวรู้ผลเร็วกว่าเดิมด้านหมอยงย้ำชัดอีก 2 เดือนจะพ้นวิกฤตเคสนี้แรงงานเถื่อนเสี่ยงเสียชีวิตน้อยมากจากกรณีที่นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขที่ได้เปิดเผยระบุว่ากรมควบคุมโรคร่วมกับโรงพยาบาลสมุทรสาครเปิดเผยถึงความคืบหน้าของผลการรักษาผู้ป่วยในกลุ่มแรกจากตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาครจำนวน 8 รายให้การรักษาที่โรงพยาบาลสมุทรสาครจำนวน 5 รายและโรงพยาบาลสังกัดกรมการแพทย์จำนวน 3 รายผลการรักษาอาการดีขึ้นเป็นที่น่าพอใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ป่วยเพศหญิงอายุ 95 ปีที่มีภาวะติดเตียงขณะนี้รักษาโรคโควิด -19 ดีขึ้นแล้วภาพรวมสถานการณ์ยอดผู้ติดเชื้อดีขึ้นจากเดิม 22.37% ลดลงเหลือ 18.75% เท่านั้นแต่ตัวเลขนี้ก็ยังยืนยันไม่ได้ชัดเจนมากนักแต่ก็เป็นตัวบ่งบอกได้ว่าเราเดินมาถูกทางแล้วเห็นแสงจากปลายอุโมงค์แล้วโดยเป็นผลมาจากการทำงานที่เกิดจากความร่วมมือของทุกฝ่ายดังนั้นทางจังหวัดสมุทรสาครจึงมีการปรับแผนเพื่อให้การตรวจหาเชื้อโควิด -19 เบื้องต้นนี้ดำเนินการได้อย่างรวดเร็วทราบผลตรวจเร็วและครอบคลุมกลุ่มคนได้มากขึ้นทั้งคนไทยกลุ่มเสี่ยงและคนต่างด้าวโดยจะเปลี่ยนจากวิธีการตรวจหาเชื้อในสารคัดหลั่งจากโพรงจมูกมาเป็นการตรวจด้วยวิธีการตรวจหาเชื้อจากการเจาะเลือดแทนซึ่งจะทำให้ทราบผลภายใน 30 นาทีหากใครไม่พบเชื้อก็ไม่ต้องตรวจซ้ำอีกขณะที่ในเพจ Facebook ของชมรมกัลยาณธรรมได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook หลังจากที่ได้เรียนเชิญศาสตราจารย์นายแพทย์ยง ภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยให้ความรู้เรื่องโควิด -19 ระบุว่าเมื่อวานเรียนเชิญคุณหมอยงภู่วรวรรณคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านไวรัสวิทยามาให้ความรู้และคำปรึกษาอีกครั้งหลังจากมีตัวเลขผู้ติดเชื้อจำนวนมากในจังหวัดสมุทรสาครมีหลายประเด็นที่น่าสนใจสรุปได้ดังนี้การแพร่ระบาดที่สมุทรสาครต้องใช้เวลายาวเท่าไหร่ในการจัดการควบคุมจนกว่าสถานการณ์จะค่อยๆกลับไปเป็นปกติตอนนี้ก็คล้ายๆกับช่วงโควิด -19 ระบาดใหม่ๆในช่วงมีนาคมที่ผ่านมาตอนนั้นใช้เวลาถึง 2 เดือนในการควบคุมครั้งนี้คิดว่าอย่างน้อยก็ต้อง 2 เดือนเช่นกันจังหวัดที่น่าเป็นห่วงมีที่ไหนอีกนอกจากสมุทรสาครการแพร่ระบาดส่วนใหญ่จะเริ่มแพร่ในเมืองหลวงก่อนแล้วค่อยกระจายออกต่างจังหวัดตอนนี้พยายามกันเป็นอย่างมากเพื่อไม่ให้ระบาดในกรุงเทพและอีกจังหวัดที่น่าเป็นห่วงคือจังหวัดระนองหลังจากนี้หน้ามรสุมจะค่อยๆหมดเรือประมงจะเริ่มออกได้มากขึ้นและไปเจอเรือประมงพม่าจังหวัดระนองเป็นจังหวัดที่ค้าขายอาหารทะเลกับพม่าเยอะด้วยมีรถที่ข้ามแดนกันไปไปมามาอาหารทะเลจากสมุทรสาครรับประทานได้ไหม สามารถรับประทานได้หากนำมาปรุงสุก อย่างที่รู้กันว่าเชื้อโควิด -19 ตายหมด หากผ่านความร้อนที่จุดเดือด 100 องศา หรือในความร้อนที่อุณหภูมิต่ำกว่านั้น แต่ในระยะเวลาที่มากพอ ยกตัวอย่างเช่นที่ 56 องศา เป็นระยะเวลา 30 นาที แพคเกจจิ้งสามารถปนเปื้อนได้ไหม ปนเปื้อนได้ ควรทำความสะอาดด้วยน้ำสบู่หรือแอลกอฮอล์ก่อนนำจัดเก็บในตู้เย็น สัมผัสวัตถุดิบสดจากสมุทรสาครได้ไหม ควรทำความสะอาดมือทุกครั้ง หลังสัมผัสวัตถุดิบที่ยังไม่ผ่านความร้อน เพราะเชื้อโควิด -19 อยู่ที่เปียกเย็นได้ยาวนาน ห้ามนำมือที่สัมผัสวัตถุดิบสดจับหน้า ขยี้ตา จับจมูก ย้ำในขั้นตอนให้ล้างมือด้วยน้ำสบู่ หรือแอลกอฮอล์ทุกครั้งหลังสัมผัส เลือกซื้ออาหารทะเลยังไง กุ้งที่แช่ในน้ำแข็งแล้วใช้มือจับเลือกควรงด ให้เลือกกุ้งแช่แข็งที่แพ็คมาแล้ว แล้วทำความสะอาดแพ็กเกจจิ้ง ปฏิบัติตามขั้นตอนการปรุงอาหารให้ถูกสุขอนามัย วัคซีนจะมาเมื่อไหร่ เร็วสุดคาดว่าเดือนมิถุนายน 2564 จำนวน 26 ล้านโดส ซึ่งจะกระจายไปให้กลุ่มเสี่ยงสูงอายุ 60 ปีขึ้นไป และคนทำงานในสถานที่เสี่ยง เช่นแพทย์ พยาบาล ประชาชนทั่วไปต้องรอล็อตถัดๆไป กว่าจะ contain โรคได้ อาจต้องใช้เวลาถึง 2 ปี ต้องฉีดวัคซีนเท่าไหร่ โรคถึงจะค่อยๆหายไป 60% ของประชากรทั้งหมด ซึ่งประเทศไทยเท่ากับ 40 ล้านคน ซึ่งต้องใช้วัคซีน 80 ล้านโดส คนละ 2 โดส จะมีล็อกดาวน์อีกไหม Total Lockdown ทั้งประเทศคาดว่าคงไม่มี แต่อาจมีการล็อกดาวน์เป็นบางพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดสูง เพื่อควบคุมและไม่ให้แพร่ไปที่อื่น ตอนนี้มีเคสผู้ติดเชื้อโผล่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้ที จะเป็นแบบนี้อีกนานหรือไม่ และมีอะไรที่น่ากังวลไหม คงจะเป็นแบบนี้ไปอีกสักพักประมาณ 1-2 เดือน ตอนนี้เคสต่างๆ เราตามกลับไปได้ว่ามาจากสมุทรสาคร แต่หลังจากนี้คงจะเริ่มมีเคสที่หาต้นตอไม่ได้ แต่หากเราควบคุมรอบวงของผู้ติดเชื้อได้ ความกังวลก็จะลดน้อยลง เราไปที่ไหนได้บ้าง ไม่ควรไปที่ไหนบ้าง ในตอนนี้หากไม่ใช่พื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดอย่างหนัก เช่นสมุทรสาครก็ยังสามารถไปได้ แต่ควรหลีกเลี่ยงสถานที่มีการรวมตัวกันเป็นจำนวนมาก 50 คนถือว่าเยอะแล้ว และสถานที่แออัดและไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา เช่น ผับบาร์ โรงงานหรือบริษัทที่ต้องใช้แรงงานพม่าต้องทำอย่างไร หากมีชาวพม่าทำงานอยู่ด้วยควรตรวจทั้งหมด เพื่อให้เคลียร์ว่าไม่มีเชื้อโควิด -19 อยู่ในระบบ และทำมาตรการควบคุมหรือขอความร่วมมือให้ลูกจ้างชาวพม่า ไม่ไปรวมตัวหรือเจอญาติพี่น้องที่มาจากที่อื่น จนกว่าจะคุมสถานการณ์อยู่และควรสุ่มตรวจทุก 2 อาทิตย์เพื่อเช็คว่าไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่ม พี่เลี้ยงลูกเป็นชาวพม่าทำยังไงดี ขอความร่วมมืองดออกจากบ้าน ไปเจอเพื่อนญาติพี่น้องในช่วงเวลาแบบนี้ก่อน เพราะมีความเสี่ยงสูง คลัสเตอร์ลูกจ้างพม่าคงไม่มียอดเสียชีวิตที่สูง เพราะส่วนใหญ่อายุยังน้อยเป็นวัยทำงาน ซึ่งจากสถิติเปอร์เซ็นต์การเสียชีวิตของกลุ่มนี้ต่ำมาก น้อยกว่า 0.5 แต่ต้อง contain ให้ดีเพื่อไม่ให้แพร่มาติดผู้สูงอายุ เดินทางโดยเครื่องบินได้ไหม ได้แต่ต้องมีสติและปฏิบัติตามสูตรสุขอนามัยอย่างเคร่งครัด ก่อนขึ้นเครื่องล้างมือ ขยับหน้ากากอนามัย ให้พอดีหน้า ไม่เข้าห้องน้ำบนเครื่อง ไม่พูดคุย ไม่กินอาหารบนเครื่อง เสี่ยงเปิดหน้ากากออกมา หากจำเป็นต้องจับหน้า ให้ล้างแอลกอฮอล์ก่อนจับบริเวณหน้าทุกครั้ง ลงเครื่องให้ล้างมือทันที คุณหมอย้ำมากๆกับการใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา เพราะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยป้องกันไวรัสได้ดีที่สุด จะหน้ากากการแพทย์หรือหน้ากากผ้าป้องกันได้หมด ส่วนเฟสซิลนี่แทบไม่ช่วยเลย เพราะฝอยละอองสะพัดไปทั่ว รอดเข้าไปได้ง่ายๆ ถ้าต้องไปในที่เสี่ยงใส่หน้ากากอนามัยพร้อม goggle คือดีที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราทำได้คือ ไม่ต้องไปโทษว่าใครเป็นต้นตอของการแพร่ระบาด ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ให้เราโฟกัสที่ตัวเองว่าเรามีวินัย ปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ กินอาหารปรุงสุก ไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยง ช่วยกันคนละแค่นี้ก็ลดงาน ลดภาระของคนที่ต้องมาดูแลเรา หากติดเชื้อขึ้นมาได้แล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย